สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกคนครับ วันนี้พี่หลวงจงมานั่งกินข้าวแล้วครับ นี่แกงครับ แกงหน่อไม้ลวกเกลือแหละครับ ปลาโอ ใส่พร้าวพี่น้องเออ แล้วก็ทอดปลาโอแดดเดียวครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้ต้มจุ่มลวกเกลือพี่น้องเออ ตึงไอ้นี่ปลีกล้วยครับ ปลีกล้วยเถื่อน ไอ้นี่ลวกกล้วยเถื่อนต้มจุ่ม ลวกเกลือดิบกับเกลือสดๆ ครับพี่น้อง ยอดมันปู เนี่ยแกงพี่หลวงจงครับ เนี่ยแหละพี่น้อง แกงหน่อไม้กับปลาโอครับ ใส่พร้าวทอดลวกเกลือกันพี่น้องเออ แหละ หุงกับไม้ฟืนครับ ทำกับไม้ฟืนพี่น้อง เนี่ยครัวพี่หลวงจง ไม่ต้องพูดไรมากครับพี่น้อง เนี่ยข้าว ข้าวพี่หลวงจงพอหุงสุกเสร็จร้อนๆ ใหม่ๆ นี่ครับ ตักกับช้อนเลยพี่น้องเออ แหละดังมีไหมรู้ครับ อ๋อ มีดังกันพี่น้อง เนี่ยครับ มีดังพี่น้องเออ ปีกว่าครับ เนี่ยครับ แหละพี่น้อง ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง มา มา มากินข้าววะ ครับ ข้าว แหละพี่น้องนี่ หรอยครับพี่น้องเออ แกงไตพร้าวครับ มา มาครับ มา สุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อปลาครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลวกเกลือต้มจุ่มครับ เลยพี่น้อง เลยครับ อร่อยครับ ปลีกล้วยเถื่อนต้มจุ่มพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องนะ ที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยให้กำลังใจพี่หลวงจงกันมาตลอด พี่น้อง FC อย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ให้พี่หลวงจงกัน พี่หลวงจงได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้อง FC ชมกันแล้วครับ ได้ครับ เนี่ยพี่น้อง หรอยพี่น้องเออ หน่อไม้หามาเองครับ ผักไรหาเองเพครับ ไม่ใช่ซื้อผักหลาดไรนี่ครับ กินผักบ้านๆ เลยปลาโอครับ ปลาโอเด็ดเดี่ยวครับพี่น้อง เลยนี่พี่น้องนี่ ขอบคุณมากนะครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะ แค่นี้ก่อนครับ หวัดดีครับผม หวัดดีครับ